เราต้องไปด้วยกันเว้ยนี่อะไรอ่ะ Remember to stay in the light เอ้ยเชี่ยอย่าลืมอยู่ที่แสงไฟไว้อยู่ที่แสงไฟไว้อยู่ที่แสงไฟไว้
เหี้ยกูหน้ามืดหน้ามืดไอ้สัตว์หน้ามืด
ห้ามอยู่ในที่มืดเว้ย เอ่ออย่าลืมเอาไว้นี่ด้วยแว่นแว่นแว่นส่องหาไอ้นี่เว้ยหลักๆของเกมนี้คือเราต้องหา
เปิด
ของคำสาปเอาแว่นขยายส่องด้วย อันนี้คืออะไรค่าแบตเตอรี่อ๋อมันมันมีไฟจำกัดเวลาด้วยเฮียเราต้องรีบทำงานเร็วๆ
อันนี้อันนี้ฉันได้ดิน ไม่ทานไม่น่าไปผิด
เผาตรงไหน
เพื่อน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 ข้างบนเซ
หาที่เผา ว่า
sanity ลดฮัลโหล
มันเราอยู่ที่มืดนะ
หน้ากูเบลอร์
เราอยู่ในที่มืดไงไม่เราเผาตรงไหนก่อนอันนี้อ๋อเอาเผาเผาอันไหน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 เผาดิ
นี่ไงน้อง นี่ไง
นี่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 
เผาไง สีแดงปะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจไอ้เหี้ยอย่ามาใกล้กูไอ้สตีนออกไป อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูนะอย่ามาใกล้กูออกไปออกไป ช่วยก่อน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 เปิดไฟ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 ได้ไหม
ไปตรงไหน
เปิดไม่ได้
เปิดไฟได้หรือเปล่ากูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ไอ้โบ๊ทแล้วเมื่อเมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึงขำเชี่ยมากโบ๊ท
ไอ้เหี้ยกูจะตายกูจะตายหาวิธี
เนี่ย
เออ
เปิดไฟหาวิธีเปิดไฟ
น่ากลัวชิบหาย
หาวิธีเปิดไฟ จะตาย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  เราจะตายกันหมดเราจะตายกันหมดหาวิธีเปิดไฟ
มันอยู่ห้องใต้ดินไม่ใช่หรอไฟอะ
เออเทียนโดนอยู่เทียนโดน
นั่นดิ ไอ้เหี้ยเทียนอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
เราต้องรีบแล้วเพื่อนเราต้องรีบแล้วทำเวลา ห้องไหนเนี่ย
นี่นี่ปอนปอนปอนบันไดทางลงบันไดทางลงอยู่นี่
ไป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 อุ้ย กด Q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 
กด
กด Q กด
กดไป
Q กด Q กด Q กด Q กูไปเทียนเทียนช่วยกูด้วย จะตาย
เอากูออกไปเอากูออกไป
จะตาย โอ้โห
เทียนโดนหลอกเทียนโดนหลอก
ไม่ไอ้เหี้ย ไอ้ชิโบะล่ะ
ไม่เอ้าเอ้า
ไอ้โบะล่ะ
พี่โบถ่ายไปไหนอะ
น้อง
ไม่รู้
เออ
น้อง เปิดไฟดิ
พี่โบถ่ายไปไหน
ไม่เราต้องไปเปิดไฟข้างล่าง
มันต้องไปเปิดไปเปิดห้องแห้งไปไปกูไปกูไปกูตาม
เปิดไม่ได้
ไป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 
มาปอน
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยโบะโดนไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยเลยนะ
เฮ้ยเด็ก
เปิดไฟเปิดไฟเร็ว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  ไอ้เหี้ยโบะตายไม่เราเผาผิดเว้ยไอ้เหี้ย
ไปฮะ
ฟิวอันนึงเราไม่มีฟิว
เอามันต้องมีฟิว
ไอ้เหี้ยมันไม่มีฟิว
เปิดแล้วเปิดแล้วถอยถอยเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เออ
ไอ้เหี้ยเราเผาผิดไอ้เหี้ยตะกี้เนี่ย
ถูกแล้ว
อุ้ย Q กด Q กด Q ขับไล่ปีศาจ กด Q ได้กด Q ได้กด Q ได้โอเคปะเราอย่าติดเราอย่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 าแตกตื่นกันโอเคไหมกด
เฮ้ยโอเค
Q ได้นะ
เฮียเมากูลั่นเลย
กูกดไม่ได้เพื่อน ของกูกดคิวแล้วมันเป็นเรียกหมา
โอเคแสดงอ๋อของเทียนกด Q ดิ กด Q ใช่กด
ไปเกี่ยว
Q ด้วย
ราคางานนะ
ไม่ใช่กด Q เนี่ยนั่นคืออะไรเข็มทิศของเทียนทำอะไรได้
ไม่รู้อ่ะได้จากไหนไม่รู้เลย
ลองลองใช้ดูลองใช้ดู หุ้ย ขับไล่ปีศาจปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไอ้เหี้ยไม้กางเขนกูไปไหนไม่รู้ ไม้กางเขนกูไปไหนไม่รู้
ไม่ก็เขียนกดตัวไม่เขียนกดตัวเลยนะ
ไม้กางเขนคือตัวคิวไม่ปอนมีไม้กางเขน
มันมาแน่ๆเลย ไม่มีมีแต่หนังสือ
กูทำอะไรกูจะทำอะไรกูจะทำอะไร
เออนี่ไงหายไปแล้วใช่ไหม
ไม่กูได้ของใครมาน่ะ อนาฬิกาว่า
อ๋อเพื่อนไอเฮียโบตาย
อ้าวเหรอรู้ได้ไง
อ้าว
กดกด อี เอส ซี ดิ
เยสซี
<laughs>
รู้เรื่องเลยทีนี้ไม่เราต้องหาเผาของที่เป็นคำสาปเว้ยเหี้ย ประเด็นคือของอันไหน
เขาก็เปลี่ยน
แล้วทำไมของกูเป็นเป็นเข็มทิศอ่ะอ๋อกูดาวอยู่นี่หว่า ต้องหาของที่เป็นไอ้นี่เดินถือไฟคนนึงเดินถือไฟคนนึงเดี๋ยวกูเดินหาของอะ
โหยิงกับกูแล้วมัน
ไม่เจอวะไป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 เราเจอของแล้วเราต้องรีบเผาเว้ยเพราะไม่งั้นเหมือนกับว่ามันจะย้ายได้
อยู่ในความเงาเลยแล้วกัน
โอ้โห
อะไรอะ อะไรอะ
ศพพี่โบ๊ท
มึง
ไม่เห็นอะ
ศพพี่โบ๊ท
ไม่เห็นศพไอ้โบ๊ทเหรอ
กูเห็นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยกู ไอ้ยี่มันเป็นไส้เดือนเลยเหี้ยเปิดไฟเปิดไฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนสัตว์ใครทำเพื่อนกู ใครทำเพื่อนกู ไหนใครทำเพื่อนกูโบ๊ทบอกกูมาไอ้โบ๊ทบอกกูโบ๊ท talk to me
อยู่ข้างในนี้แหละ โอ้นั่นไงอยู่นี่
หาหาของที่เป็นนี่นั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้วไอเด็กเหี้ยนี่ไง ไอเด็กเหี้ยนี่แหละ หยิบไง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 เอาไปเผาหน่อยมามามาเอาไปเผาเอาไปเผา
ข้างล่าง
เฮ้ยกูเห็นไอ้โบ๊ทลุกขึ้นมาคืออะไรอ่ะ What the fuck ไม่มันเดินอยู่แล้ว
อะไรอะ อะไร เป็นอะไรกัน
ไอ้โบ๊ทเดิน
เออ
เอ้ามันชุบชีวิตได้เหรอ
เอ้ามึงกลับมาได้ไงโบ๊ท โบ๊ท โบ๊ท โบ๊ทเชี่ยมันใช่โบ๊ทป่าวะ
พี่โบ๊ท
ว่าไงว่า
โบ๊ท
โบ๊ทแหละไอ้โบ๊ท
ไง ว่าไง
ไอ้โบ๊ทเนี่ยไอ้โบ๊ทนี่แหละไอ้โบ๊
ว่า
ใช่มึงเหรอ
ทนี่แหละไอ้โบ๊ทนี่ไอ้ไอ้เสียงเฮี้ยนั่นที่มันติดหีนี่แหละ
เออกูเองทำไม
เอาแล้วมึงกลับมาได้ไงเนี่ย
ฟัง
ไม่แต่เกี้ยกูเก็บตุ๊กตาเว้ยแล้วไอ้โบ๊ทมันชุบชีวิตได้คือไงวะ คือเหมือนว่าตายแล้วเราชุบชีวิตได้เหรอเอ้ยเปิดไฟกันเปิดไฟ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 
กูไม่รู้
พูดได้กูไม่ใช่
ออกจากบ้านก่อนกูออกจากบ้านก่อน
มึงรู้ไหมมึงรู้ไหมฉากที่ มึงรู้ไหมฉากที่กูตายอะไรกูเอากูเอากดตัวคิวแล้วกูว่าไพ่ปาหน้ามันอ่ะมันไม่พอใจเว้ย
ไอ้เหี้ยบดแม่งโคตรส่งแม่มดไอ้เหี้ยไม่เอาเคลียร์นี้คิวคือของอะไรคือแต่ละคนทำอะไรได้ ไปเราเข้าไปดูข้างในเอ้ยเหี้ยไฟไฟจะหมดแล้วมาเร็วๆหาของไล่ผี
หนังสือ คืออะไรไม่รู้อ่ะ
ไฟดับลงไปเปิดเร็วลงไปเปิดลงไปเปิดไฟดับเร็วๆ
หนังสือคืออะไรวะ
เอ้ยใครวิทวิววะ
ลงไปเปิดเร็วๆลงไปเปิดเร็วๆลงไปเปิดเร็วๆเปิดไฟเปิดไฟอันซ้ายมือไอสัตว์อันซ้ายมือ
ไม่นะ
โอเคโอเค
ไอ้ฟิว
ของไอ้ตันคือช่วยถือของหมาช่วยถือของได้ ของกูคือใช้ไล่ผีของไอ้โบ๊ทคือทำนายว่าผีจะมาตอนไหนส่วนของเทีย
ของเทียน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเชี่ยมาแล้ว
กูเอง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 ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจออกไปไอ้เหี้ย
กูเห็นควันสีฟ้านั่นคืออะไรอ่ะ
ตอนนั้นแหละเพื่อน
บอกบอกมันไปกด
อะไรไม่รู้ว่าเทียน
E ที่ตัวนั้นบอกมันไปกด E ที่ตัวนั้น
ไปกด E ไปกด E ไปกด E ที่ตัวนั้น
น่น่ะเนี่ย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  เนี่ยข้างล่างเนี่ยตุ๊กตา
เดี๋ยวดูเดี๋ยว เออปอนตื่นละ
Motherfucker I'm him ไอ้ส้นตีนเอ้ย
หนังสือทำอะไรยังไม่รู้เลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยผีหลังผีหลัง
ขับเป่าปีศาจขับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
มาดิ กูไพ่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 
เพื่อนไอ้ไม่ไม่ไอ้เหี้ยเราฟังก่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหาของไล่ผีเร็วๆ
ใครจะเอาไพ่ไป ไว้มึง เฮ้ย
หาของไล่ผี
เฮ้ยกู warp ได้
ไม่ของกูหายหมดตัวเลยส้นตีนเลย
อยู่ที่กู
เอา เอาเอาไฟฉายมาหน่อยด้านล่างไปส่องให้หน่อย เฮ้ยช่วยก่อนไฟไฟฉายอยู่ไหน ไปเปิดดิไปเปิดดิ ไปเปิดดิ ไอสัตว์เอ้ย ไอไฟฉายอยู่ไหนมีไฟฉายปะ
ไม่มีมีแต่นี้
เอานะกูตายแถวเนี้ย
เอาปะ อันเนี้ย
เอาไฟฉายกูต้องการไฟฉายเออกูต้องการที่เนี่ย
เนี่ย
นี่อะไรอะ The Charlotte
โอ้ย
เปิดตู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  ประตูกูเดี๋ยวนี้ กลับกลับกลับเลยกลับเลยกูไม่อยู่แล้วกลับเลยกลับกลับกลับกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกลับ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 
โอ๊ย
กลับเลยไอ้เหี้ยกลับเลยกลับเลยกูไม่อยู่แล้วกลับกลับขึ้นรถมาขึ้นรถมาหมด
เฮ้ยมันกดไม่
กด E ขึ้นรถมา
เปลี่ยนแล้วกด E แล้วมันไม่ขึ้น
นี่วันไหนขึ้นได้เลย
มันขึ้นไม่ได้วะ
<laughs> ใครบีบแต่เหี้ย
ไม่ได้วะ
ไปอีกฝั่งไปอีกฝั่งไปอีกฝั่งเอาไปลองอีกฝั่งนี้
เนี่ย you can enter the car while carrying item
มาโอ้โหมันก็บอกอยู่ว่ามันจะขึ้นไม่ได้เพราะมันถือ item อยู่เทียนเอา item มาวางนี้ก่อนด้านหลัง
ถืออะไรเทียนไม่ถืออะไรเลย
ไม่เทียนถอยหลังมามานี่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  กดเลขหนึ่ง เลขสองอ่ะน่ะถืออยู่คืออะไร
<laughs>
น่ะคืออะไร ไปแล้วขึ้นรถ ขึ้นยัง ออกออกเลยออกเลยออกรถเลยออกรถเลยออกรถเลย ใครใครขับรถ ไม่เพื่อนไม่ <laughs> มึงอ่านด้วยแต่ละตัวทำอะไรได้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ที่นี่ไอ้สัตว์ มึงดูดปะเนี่ย
เหี้ยคนหลุดเลยแต่ละองค์ไอ้เหี้ย เฮ้ยทำเกมทำเกมทำเกมได้เวลาทำเกมไว้ด่วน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 มามามาเข้าบ้านเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยทำเกมด่วนด่วน
เนี่ยเนี่ย
กุญแจ ไปไปประตูประตู
ไม่เอาของเหรอ
เกิดแล้วไอ้กุญแจใครมีกุญแจ
โอ้ระฆังเอา
ไปไปเร็วมันจับเวลาแล้วรีบมา หาของช่วยกันหาของ ช่วยกันดูช่วยเอ้ยเจอละหนึ่ง เจอแล้วสองอันเจอแล้วสองอัน ช่วยเก็บหน่อยช่วยเก็บหน่อย กูเจอของแล้วสองอันเพื่อน ได้ยังได้ยังได้ยัง ได้กันยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มือกูเนี่ยที่มือกูเนี่ย
โอเคเดี๋ยวกูจะวางไอ้ไอ้ไอ้ให้หมาถือกระไอ้กระดิ่งแล้วกันโอเคปะถ้าเกิด โอเคแล้วมากูมากูคนนึง เฮ้ยเราต้องลงมาเปิดข้างล่างไม่ใช่หรอ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูนะ
ไปไปไปรีบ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 วิ่ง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 เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอยู่กับกูปลอดภัยเหมือนไว้เพื่อนไม่ต้องห่วง โอเคโอเค ส่องในห้องนี้ดิมีอะไรมั้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครจะเอาไพ่เปล่าใครจะเอาไพ่เปล่า
ไม่เผาเผาเลยดิเผาเลยดิงั้นอะ ไอ้ชัวร์หรือเปล่าว่าของนั้นอะ
ไอ้เผาแล้วมันจะแยกโดนแยกนะเว้ย
เออไม่ชัวร์หรือเปล่าว่าเป็นของนั้นจริงๆอะ
เอาไปเอาไปเพื่อน
The High ไม่มีอะไรไม่มีอะไรได้ไพ่ดี ไม่
อันนี้อันนี้นะ
ชัวร์หรือเปล่ามันเป็นสีแดงหรือเปล่า วางดิวางดิ
แต่
ไอ้เหี้ยไอสัตว์เหมือนเซียนพระไม่มีแล้วเนี่ยมันออกไปแล้วเห็นปะ
ที่มันออกไปแล้วไอ้เหี้ย
เราต้องหาที่มันยังไม่ออกไปดูข้างบนไปดูข้างบนไอ้เหี้ยสองเป็นเซียนพระเลยทีเนี้ย
อ้าว นี่ไงอ่ะ
เฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอไอ้เหี้ยกูเจอนี่นี่นี่ไอ้เหี้ยคนใส่หนวดอะไอ้เหี้ยใส่ชุดดำอะ
พ่อมึงอะ พ่อมึงอะไปดูห้องนี้ก่อนดิกูเห็นห้องนี้เยอะ
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงเห็นถ้วยป่ะถ้วยมีควันเต็มเลย
ห้องขวามือเนี่ยห้องขวามือเนี่ยห้องขวามือเนี่ย ห้องขวามือเนี่ยกูเห็นเยอะเลย ส่องส่องส่องเซียนพระเซียนพระทั้งหลายส่องเลยอุ้ยไอเนี้ยตึมเลยเหี้ย เก็บมากันคนละเก็บมาคนละ อุ้ยนี่เจอแล้วนี่นี่สีเก็บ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  เก็บกูกูเก็บแล้วกัน
เก็บไม่ได้ของเต็มอ่ะ
มึงต้อง เฮ้ยมึงมึงต้องกดค้างไว้นะเว้ย
กู drop มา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 
กดค้างเพื่อตรวจอะ
มามาเร็วๆมาเร็วๆไปเผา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 รีบเดินเกมรีบเดินเกม
อืม
เผาเผาเผา วางนะ เผานะเผานะเผานะทุกคนพร้อม อุ้ยหายแล้วหายแล้ว มันออกมาปะเนี่ย
อ่ะเพราะอ่ะแม่มึงอะอ่ะ
<laughs>
นี่
เอ้ยรอบนี้เราไม่โดนวาร์ปเหรอวะ
เอ้ยกูเอาการ์ดเอาการ์ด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 เอาไปเอาไป
ไม่เราไอ้นี่ถูกไงเอามามา เอาให้เทียนอะเทียนได้การ์ดที่ขวา <laughs> เฮียโบนะ
เดอะ
เหรอไอ้โบสวาร์ป
ชาลอต เดอะชาลอตคืออะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ต้องหาของอีกต้องหาของอีก
ทำไมตัวเทียนมันคูณของก็แปลก
ต้องหาของอีกมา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  หาของในห้องนั้นอะกูว่าห้องนั้นเยอะเอ้ยใครอะ
ไอ้โบสโอ้โหดูดูดูไอ้โบสดิ
ไอ้โบ๊ททำไรเนี่ย
กูทำเหี้ยอะไรมันปากูวาร์ปมามันพากูวาร์ปมา
มึงทำอะไร อุ้ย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 
ๆอุ๊ย
ผมต้องลงไป
กูให้การ์ดปุ๊บมันผลักมันวาร์ปกูเลย
อ๋อก็ดีแล้วนี่เฮียได้การ์ดออกมาข้างนอกบ้านอะไปไปไปเปิดข้างล่างมามามาไปด้วยกันไปด้วยกัน
นอกบ้านเหี้ยอะไรกูอยู่ในบ้านกูวิ่งออกมาเมื่อกี้
กดทิ้งของไง
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันวิ่งพร้อมกันนะหนึ่ง
กดทิ้งของไงนะ
กดตัว G กดตัว G กดตัว G
ไปเลย
เฮ้ยเสียงเริ่มมาอยู่กับกูไม่ต้องกลัว
เสียง
กูกด Q กูเพลย์มันออกได้
เสียง
เปิดไฟเปิดไฟ
เงียบ
โอเคโอเคส่องส่องของ
ตอนนี้เราเรายังเหลืออีก
เหลืออีกอันนึง
เหลืออีก
เอ้ยเหลืออีกสี่อันเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ใช่สี่อันเพื่อน
ไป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 เซียนพระทั้งหลายไป
เหี้ยผีตัวนี้ดุนะไอ้เหี้ย
เปิดไฟดิเอ้ยเอ้ยด้านหน้ามีของสองอันเลย เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ย อันนี้ใช่ปะ
มันแดงไง
เฮ้ยไอไอ Jingle Bell Jingle Bell อยู่ไหน Jingle Bell ตัน Jingle Bell Jingle Bell
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไอ้ปอนปอนช่วย
สัตว์เจอคาถากูไปกระดิ่งอยู่ไหนกระดิ่งอยู่กับหมามึงเหรอ
เอออยู่กับหมากูแล้วก็อยู่กู
เออมึงถ้าถ้าไฟสีแดงเงี้ย
เฮ้ยนี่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 
ม่วงไหมม่วงไหมม่วงไหม
ม่วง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 
เก็บม่วงม่วง
เก็บ
ม่วงม่วง
ม่วงม่วงเก็บดิเก็บดิ
เลยเก็บเลยถ้าม่วงเก็บเลยถ้าม่วงเก็บเลย ก็มึง
เอ้ากูผิด
ไอสัตว์ไอเฮียมาเล่นมาเล่นไพ่ตอนนี้อะไรเนี่ย
เอาไป
ไอ้โบ๊ทไอ้ส้นตีนเอ้ย กูเผาเลยดีกว่า กูเผาเลยแล้วกัน เกิดอะไรขึ้น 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 เกิดอะไรขึ้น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 ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนเทียนเทียนนี่เทียนหรือเปล่ามานี่ตามมา
โบ๊ทกูวิ่งได้กูวิ่งไม่ได้โบ๊ท
ตามมาตามมา ตามมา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 
ไอ้โบ๊ท
ไฟแล้ว
เพื่อน
ไฟโอ้ โอ้ หุ้ย
เฮ้ย
ครูดาวอยู่ไอ้เหี้ย
ปอปอสิ่งชั่วร้าย
พระพระพระไอ้เหี้ยพระเยซูครูดาวอยู่แป๊บนึงพระเยซูครูดาวถอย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  ถอยก่อนถอยก่อน
ไอ้ฟูกัดมันฟู
วิ่งออกจากบ้านได้นะวิ่งออกจากบ้านได้นะเปิดไฟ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  เปิดไฟ
อุ้ย
โบท
ต้องหาตุ๊กตาต้องหาตุ๊กตาบด ต้องหาตุ๊กตาบด
พี่โบทตาย
ต้องหาตุ๊กตาบด ไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไร ต้องหาตุ๊กตาโบสต้องหาตุ๊กตาโบส อุ้ยกูไม่อยากอยู่เลย เราต้องหาตุ๊กตาโบสเว้ย
โอ้วิ่งไม่ได้
เพราะว่าความสามารถของเทียนคือถ้าเกิดคนตายปุ๊บมันจะกลายเป็นเด็กไงกลายตุ๊กตาเด็ก ต้องลงไปเปิดข้างล่างอีกไอ้เหี้ยตุ๊กตาโบสอยู่ไหนเนี่ย
แล้วมันอยู่ไหนอะ
นั่นเดี๋ยวประเด็นต้องลงไปเปิดข้างล่างก่อนวะ
โบทตั้งอยู่ข้างล่าง
ไปไปเปิดข้างล่างก่อนวะ
ยังมืดน้อย
มามาไปข้างล่างไปข้างล่างไปแล้ว พระเยซูกูไม่มีครูดาวแล้วตอนนี้ ตามมาตามมา เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ ตุ๊กตาอยู่ไหน
ดูต้องทำเทียนอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย
ของเทียนคูลดาวน์อยู่อ่ะ
วิ่ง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 ประเด็นคือตอนนี้
ปอน
กูเผลอใช้พระเยซูไปกับไอ้เหี้ยโบ๊ท เทียนไม่วิ่งก็ตายไม่วิ่งก็ตาย
มันวิ่งอยู่ มัน
โว้ยตายอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้โบ๊ทอีกหนึ่งวะ
ปวด
ไอปอนอะ
ได้ยินเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ไอปอนตาย
ตาย
ตาย
โอ้
มันไม่ได้ยินเรามันไม่
ย
เออมันไม่ดีพวกเรา
ได้ยินเรา
ถ้าเกิดตายอ่ะเอ้ยไหนกูเห็นตุ๊กตาเด็กด้านบนอ่ะ
เอ้ยเออเด็กอยู่เออด้านบน
เขาตายอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกเงิน
สีฟ้าด้านบน อ่ะข้างๆ
ไม่รู้
เฮ้ยนู่นนู่นเขาเจอ
ข้างๆด้วย
ตุ๊ตุ๊กตาเด็กอยู่ข้างบนตุ๊กไอ้เนี่ยเทียนเทียนจะเห็นตุ๊กตาเทียนจะเห็นตุ๊กตา
แล้วเขาเจอแล้วเขาเจอแล้วเขาเจอแล้วเปิด เปิดไฟให้หน่อยเปิดไฟให้หน่อย
เก็บดิเก็บดิเก็บดิเห็นก็เก็บดิ
อืม
เขาตายอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเขามองไม่เห็นไม่
แล้วเก็บแล้ว
เทียนตายเหรอ
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บหอยโบ๊ทแล้ว
อ๋ออ๋อกูเกิดนี่ว่ะ
มัน cooldown อยู่
ปอนไอปอนเกิดปะใครเกิดอะ
เฮ้ยกูเกิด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  ไม่แต่เปิดไฟกูก่อน
ตอนเกิดไม่มา cooldown อยู่แป๊บนึงนะมา cooldown อยู่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูเห็นของไอ้โบ๊ทอยู่ข้างบนเปิดไฟก่อนเอาของเอาของมาใช้ก่อนนะมึงนะ
เอ้ย
เห็นอยู่ข้างบนใช่ปะ
ใช่ใช่เห็นอยู่ข้างบนเห็นอยู่ข้างบน
ไหนไปไหนวะ
ของของอยู่นี่ของอยู่นี่
โอเคโอเคไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทมาเก็บศพกูเองนะพอเห็นตุ๊กตาไอ้โบ๊ทอยู่ข้างบนเว้ย
ใช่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 อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนต้องขึ้นไปต้องขึ้น
ตามไปตามมาเลย
ฝั่งไหนฝั่งไหนประเด็นคืออยู่ตรงไหนกัน
ไป
กูดูเดี๋ยวกูดูก่อนเดี๋ยวกูดูด้วยเผื่อมีของอะไรนั่นอะไรด้านหน้า
เปิดเปิดเปิดไฟให้หน่อยนะใครมีไฟนำนำทางให้หน่อยดิอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ของเต็มเลย ส้นตีนเลย อันนี้ไม่ใช่
โบ๊ทตื่นแล้ว ปอน
ว่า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 กำลังส่องของอยู่
ปอนโบ๊ทตื่นแล้ว
ว่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันช่วยก่อนช่วยก่อน
อยู่ไหน
อยู่นี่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 ไม่กลัวไม่กลัว
โอ้ยโบ๊ทยังไม่ตื่น
เอ้า
ไม่มันเกิดที่อื่นเปล่า
เก็บแล้วนะ
พี่เออพี่โบ๊ทเกิดที่อื่นเปล่า
เก็บ ไม่มันยังไม่ตื่นเลยศพมันยังอยู่นี่อยู่เลย
ไม่ เจอตุ๊กตาถูกตัวเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงดูให้นี่ไงนี่ไง
ไม่รู้
อุ้ยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ย
ปีศาจออกมาออกมาอย่ามาเข้าใกล้อย่ามาเข้าใกล้
ว่ะ มันอยู่บนหัวเทียนอ่ะตุ๊กตาพี่โบ๊ทอ่ะ
ไหนโบ๊ทอะ
ไปดิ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 
ตุ๊กตาพี่โบ๊ทอยู่บนหัวเทียน
หัวเทียน
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
มันจะได้ตรงไปเลี้ยวขวาเลย
ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาไอ้โอ้โหของตัวแถวเฮ้ย
โอ้โห คืออะไรอะ
คือเหี้ยอะไรอ่ะ
ปอนมึงโดนอะไรอะปอนมึงโดนอะไรอะ
กูโดนพี่หมี
โดนพัด
กูโดนพี่หมีอะไรวะน่ะ
ไม่น่าใช่ตรงนี้ปะมันมันอยู่ทางเดินอ่ะเดี๋ยวมึง
เฮ้ยกูเจอแล้วของกูเจอของแล้วนึง
เอาเอาไอ้โบ๊ทก่อนเอาไอ้โบ๊ทก่อน
ไปเอาไอ้บอสก่อนไอ้บอส
อยู่อยู่ทางเดินปะอยู่ทางเดินปะมันอยู่บนหัวเทียนเมื่อกี้แต่ไม่รู้มันห้องไหนอ่ะ
แถวไหน หาหาเอานี่นี่นี่เจอแล้ว เนี่ยเนี่ย เอ้ยแป๊บนึงนะดูหวีนี่ก่อน
โอเค
ไอ้โบ๊ทติดไอ้โบ๊ทติดแล้วไอ้โบ๊ทติดแล้วโบ๊ทติดแล้วโบ๊ทติดแล้ว
หาของหาของด้วยหาของด้วย ไม่ใช่โหลนี้ นี้ป่ะ
อุ๊ย
ไม่ใช่ตัน ไฟด้านล่างมันดับ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ไม่เมื่อกี้มันห้องเมื่อกี้ห้องมันแดงไอ้โบ๊ทเปิดไฟหน่อย
เฮ้ยไอ้บอสดินปะบอสโหลโหล
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว โอเคโอเคโอเค
เราต้องหาของกูได้ของมาแล้วอีกชิ้นนึงอะ ลงไปเผาก่อนเลยปะหรือหาอีกที่หนึ่ง อุ้ยห้องแดงห้องแดง
เฮ้ยปอนตรงนี้โถงแดง
สั่นสั่นหน่อยสั่นหน่อย
อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย
ครบก่อนครบก่อน โบ๊ทโบ๊ทเปิดหน่อยโบ๊ท
ไอ้เหี้ยโบ๊ทเหมือนแบบไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์นักดับเพลิงอะ
เอจีเดียเอจีเดีย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วหาหาของในห้องนั้นดิเหลือกี่ชิ้นอะ
ห้องไหนอะ
แถวห้องเนี้ย โอ้โหเรียงกันหน้าตั้งเลยเหี้ยไหนเนี่ย
โอ้
เฮ้ยเจอแล้วอันนี้จานนี้จานนี้จานอันที่สี่
นี่นี่นี่จาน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 
เก็บเก็บไปเก็บไปจานที่สี่
โบ๊ทอะเปิดโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทโบ๊
เฮ้ย
จานที่สี่
ทโบ๊ท
ทำไมไม่กินนะนะ
กดกด G ทิ้งจานที่สี่ไม่เทียนอันนี้ใช่ไหมเนี่ยแก้วเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เทียนกดผิดมันคือจานนี้
ไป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 เผาเลยไปเผาเลยไปเผาเลยไปเผาเลย
เร็ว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 ทางลงอยู่ไหนทางลงอยู่ไหน
ไปเร็ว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 อะไรไม่รู้ไปเร็วไปเร็วไปเร็วลงมาลงมาเทียนอยู่ไหนเทียนเทียนตามมา
เทียนวิ่งอยู่เทียนวิ่งอยู่เทียนวิ่งอยู่
เร็ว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 
เทียน stamina หมด stamina หมด
Engineer กูทำอะไร Engineer กูวิ่งไอแอบอยู่ด้านล่าง เผานะ
กดวางเลยปะ
กด E วางเลย Engineer เปิดเลย Engineer
โบ๊ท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 
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไอ้เหี้ย
โอเคอันนี้ใช่อันนี้ใช่ โอเค
ปอนปอนหลัง
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจไอ้เหี้ยออกไปอาเมน อยู่ใกล้ๆอย่าอย่าไปเข้าใกล้มันอย่าไปเข้าใกล้มันออกมา
กูมีไพ่กูมีไพ่ โยเอาไพ่ปาดคอมันเอาไปเพื่อน
อ้าว ตามตาย
กูบอกอย่าเข้าไปใกล้ไอ้เหี้ยนี่เขาไอสัตว์แม่หมอไอ้เหี้ยนี่ก็ให้ไพ่กูอย่างเดียวเลย
เพื่อนมา
The Sun เว้ย The Sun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 
แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอ หาขอ หาขอหาตุ๊กตา
The Sun The Sun โล่งแล้วตอนนี้โล่งแล้ว
ตุ๊กตาตุ๊กตาอยู่ข้างบนตุ๊กตาอยู่ข้างบนตุ๊กตาอยู่ข้างบน
ไปหาตุ๊กตาเลย
บนหัว ได้ได้แป๊บนึงมืดชิบหายอยู่บนหัวเทียน
ไม่เทียนเผากับไอ้นี่ยังอ่ะ
เฮ้ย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 ผีผีผี
มี The Sun มี The Sun ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตุ๊กตาอยู่ไหน
อยู่บนหัวเมื่อกี้เห็นอยู่ มันประเด็นคือมันดูกดดูนานไม่ได้เว้ย
ใช่มัน cooldown ไง
เราดูแล้วแบบ
ยิ่งเราดูเรายิ่งโดนวะวะ ตันได้แล้วมั้ง ได้แล้วมันได้แล้ว
ใช่ปะ
หาของบดหาของ
โอเคโอเค
กูกูหาอยู่หาอยู่
ใช่อันนั้นเหรอ
เอ้า
กด G ทิ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดกดผิด กดผิดกดผิด
ไอ้เชี่ยอันไหนวะเนี่ยเทียนไปปอนดิเทียนมาหมดไม่มีห้องนั้นไม่มีแล้วไปปอนไปปอน ห้องนี้แน่เลย เปิดไฟเปิดไฟ
ห้องไหน
อุ้ยมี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 กระดิ่งไหมมีกระดิ่งไหมเทียนมีกระดิ่งไหมเทียนห้องแดงเทียน
โอ้ย
เทียนห้องแดงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเปิดไฟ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 
เบอร์เบอร์เบอร์
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไอ้เหี้ยไม่มีไอ้สัตว์สิ่งชั่วร้ายกูหมด
อุ้ย นี่เลยทีวีซ่าทีวีซ่า
กูมีไพ่ กูมีไพ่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 
เปิดเปิดไฟเปิดหรือยังเปิดหรือยัง
กูมีไพ่กูมีไพ่
กดไฟ กดไฟเอ้าแล้วตอน
เอางี้
เอาไปเพื่อนเอาไป
เอางี้เพื่อนไอ้ฟังกูเว้ยฟังกูเว้ย กูวาร์ป
ปอนหาย
ไอ้สัตว์
ปอนลงมาปอน
ขึ้นมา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 กูได้ไหม
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนชั้นสอง ไฟดับอีกแล้วเหรอ กูจะบ้าตายรายวัน ใครวะเนี่ยยี่หมาคอกี้เหี้ยเลยนะ มันของอยู่อันไหนวะไอ้เหี้ยอันสุดท้ายแล้วด้วย quest คืออะไรวะ quest คือให้ เอา เอา เอาโดนล็อกแล้วไงมึง เอาแล้วไงไอ้เหี้ย บาทหลวงอยู่ข้างนอกอีกเอาเจริญแล้วทีนี้เอาไงล่ะนั่นอะ มันล็อกประตูอะ อันเนี้ย quest คือ อ่า find and return the suitcase outside มันให้เราหา หา อะไรคือ suitcase outside วะ
เทียนตาย
เทียนตายไปหาตุ๊กตาให้เทียนมา
มันเหลือ มันเหลือสิ่งจุดท้ายอะเพื่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายไอ้โบ๊ทเปิดยังวะ ไม่ตุ๊กตาเทียนอยู่ไหนวะน่ะ
ดูโบอสอยู่ไหนอะ โบอสอยู่ไหนอะ
โบ๊ทอยู่ข้างล่างปะวะโบ๊ทอยู่ข้างล่างไอ้โบ๊ทลงมาเปิดไฟเปิด
นี่นี่โบอสเนี่ย
เฮ้ยเปิดไฟ
ไฟเปิดไฟ
มึงไม่เปิดไฟเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ตุ๊กตาเทียนนี่เนี่ย
กูไปวาร์ปเพื่อน
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ไปเปิดไฟหน่อยโบอสปะ
กูหาของก่อนกูเป็นไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เป็นเซียนสองพระ
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
อยู่ไหนวะเทียนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง
อยู่หลังมึงอะ
เออไปหาอันชิ้นสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
แล้วของหายอะทำไงต้องไปเอาที่ไหนอะ
เฮ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
กูมีไพ่กูมีไพ่กูมีไพ่เอาไพ่เอาไป
เรียบร้อย ตามนั้นเลย
เทียนหาเลยตันมันไปอยู่ไหน
The Sun
ไม่ตันอยู่ไหน
ได้ The Sun
ตันไปไหนเทียนดูดิ
นั่นดิเดี๋ยวแป๊บนึงเอาให้หาให้แป๊บนึงเดี๋ยววะ เออ
อันไหนวะของชิ้นสุดท้ายอันไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนวะไม่เห็น The Sun สีฟ้าเลย ที่ไหนวะ มองมองไม่เห็นอะหาไม่เจออะ
อยู่ไหน เจ็ดตะเหลือไอ้เหี้ยไปเปิดสวิตช์
ไอ้เหี้ยแม่งก็ขยันดับจังเลย
ว่าเราต้องมีคน standby ข้างล่างรอแล้วคนหนึ่งถ้างั้นอะ ไม่งั้นเราลำบากแน่เลย เวลาเวลา
ประเด็นคือเสียงมันเสียงมันไอ้นี่ด้วย
ตันเกิดแล้วเหรอ
เฮ้ย
แสดงไอ้บอสเจอ เอาเหี้ยไม่เกิด
พี่โบ๊ทเจอ เดี๋ยวแป๊บนึงดูให้นี่ไงนี่ไงอยู่ในนี้อยู่ในนี้
อะไรวะ
อ้าวอยู่ไม่อยู่อีกห้องนึง
วิห้องแดงๆจะไว้ใจได้กา
โบอสเป็นไรโบอส
เจอของปะ กูของอยู่ชั้นสองแล้วถ้างั้นอะไม่เห็นของเลยเว้ยในเนี้ยปิดไฟปิดไฟเดี๋ยวมันเป็น
นี่ไงนี่ไงตันตื่นแล้วตันตื่นแล้ว
ไปไปขึ้นบน
ไฟหายไฟผมหาย
อยู่ดีๆเขาอยู่ดีเขา
ไปไปส่องข้างบนไปส่องข้างบนว่าข้างล่างไม่น่ามีละเอ้ยฝั่งเนี้ย
ของเขาไม่หายอ้วนไม่ใช่อะไร
ไอ้เหี้ยบอสตายไอ้สัตว์ ไปส่องข้างล่างก่อนปะ
โอ้ยพี่โบ๊ท
ตุ๊กตาอยู่ไหนอะ ส่องก่อนเลยเหี้ยแม่งเสียเวลาโคตรหาไฟอะ เมื่อไหร่ของมันจะอยู่วะไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะของไอ้สัส ส้นตีนเอ้ยยี่ผีส้นตีนนี่แม่งไอ้เหี้ย พวกเราต้องห้ามใช้ไฟเปลืองไม่ต้องเปิดหรอกข้างล่างปิดไปเลย
เออเดี๋ยวไปไปเลย
เออแม่ง
อุ๊ย
ไฟหมดแล้วไอ้เหี้ย
กูอยากจะบอกว่า กูอยากจะบอกว่า
ชิบหาย
กูอยากจะบอกว่ามันปลอมตัวได้ไอ้เหี้ย
ดีๆใช่ไหมเนี่ย
เออกูก็นึกว่าเทียนไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตัวมาตัวเป็นเทียนเลยแต่หน้าไม่ใช่เทียน
ห้องนี้ไม่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้เคลียร์แล้ว กูว่าทางนี้แหละ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจออกไป อย่ามาเข้าใกล้พวกกูไอ้เหี้ยไปที่ชอบที่ชอบไอ้ควาย
เอ้าปอนโอ้ปอนแตก
มันไม่ประวัติอะไรแม่งตาย
ปอนตายนะเกิดปอนตายนะเกิด
แต่ดูให้ดูให้ส่องไฟให้ส่องไฟให้
มึงโยนไพ่ให้กูหาพ่อมึง ไอ้เหี้ยแม่งโยนไพ่ให้กูเฉยเลยไอ้สัตว์
ปอนตื่นยังปอน
ตื่นแล้วเพื่อนเอ้ยเนี่ย The Sun คือมันจะโอ้โหสว่างจัดอะ หาพวกพวกมึง
โอ้โหเดอะซัน
ไฟใครตกอ่ะ
พวกมึงพวกมึง
ไฟข้างหน้าใครตกอ่ะ
ปอนปอน อยู่ไหนอะเนี่ยหาหาหาของกันเลย
ได้โบ๊ทอะ
เฮ้ยส่องส่องไฟกันตอนนี้เซียนพระส่องไฟกันหน่อย
ไก่อะ
ส่องได้ไหมส่องดิเซียนส่องดิ
บอกไง
ไม่
ไม่เนี่ยส่องส่องไฟอะไร
ส่องแว่นขยาย ช่วยกันหาแว่นขยายเซียนอยู่ไหน
ไม่ไม่ขยายเทียนไม่มี
อยู่ที่พื้นเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ย กูหาอยู่
มามามาเฮ้ยเพื่อนเจอแล้ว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 มามาเจอแล้วเจอแล้ว
ไอปอนเจอแล้วไอปอนเจอแล้วโบ๊ท มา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 
ไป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 
ส่อง เร็วเร็วเร็ว
ไปไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ส่องส่องส่อง
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมันไม่มีไอ้เหี้ย
อย่า
อุ้ยโดนอะไร กูโดนเหรอหรืออะไร เปิดไฟเปิดไฟไฟเผาเผาแล้วเผาแล้วเผาแล้ว อุ้ย
จบแล้วเหรอ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
เฮ้ยเผาด้วยเผาด้วย เผาด้วย
เอาไพ่เอาเอาไพ่ไปเอาไพ่ไปปิ้ว
เหี้ยโคตรเหลือเลยเหี้ย อ๋อเกมหลักๆมันก็เป็นแค่นี้ไอ้นี่เหี้ย แต่กี้เราเจอแค่ตัวเดียวเว้ยเรารู้ป่ะ
เฮ้ยการ์ตูเป็นเหี้ย
ใครกดเหี้ยแล้วเอ้ยแล้วมันเลือกอันนี้ไงอะเลือกด่านอะ อ๋อนี่ไงเนี่ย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  อ๋อตะกี้เราเอา easy ไอ้เรา normal ไปเว้ยตะกี้เป็นชอนวูดเราต้องไปอันนี้ดิมา อันนี้เลย เอส ที เราลีนเรารู้อยู่แล้วว่าเล่นไงไปชิวไปเหี้ย ไปขึ้นรถไปขึ้นรถไปเด็กๆเฮ้ย <laughs>
ใครเป็นเหี้ยอะไรวะ
รอยเหี้ยตันขึ้นเนี่ยไอ้สัตว์